ในตอนนั้นใครเป็นคนขอยุติ
ผมครับ
อืม
คิดนานไหมกว่าจะตัดสินใจ
นานครับ คือเรื่องนี้เรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาประมาณแบบเกือบสองปีครับหนึ่งปีสองปีเลยครับ
อืม ค่ะ แล้วก็เลยบอกไป
ใช่ครับ
ตอนนั้นคิดว่าอยู่ได้
ตอนนั้นคิดว่าอยู่ได้ ก็อยู่ไม่ได้มาพักหนึ่งแล้วก็อยู่ได้ ก็ก็รู้สึกว่า แต่คำหนึ่งที่แกนพูดมาค่อนข้างแบบ จี๊ด จี๊ดสุดๆก็คือเขาบอกว่า เธอเออแกนเป็นไงบ้างอ่ะเราโทรไปถามเขาบอกว่า ก็โอเคนะ ความรู้สึกก็ไม่ได้ต่างเหมือนตอนอยู่ด้วยกันเท่าไหร่
อื
<laughs> อันนี้เหมือนโดนด่านิดๆนะ
ม
คำนั้นคำนั้นก็เลยแบบโอ้ โอเค โอเค
ค่ะค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดีก็
อ่ะแล้วถ้าวันนั้นน่ะเป็นแกลนโทรกลับมาถามว่าแล้วเด่นคุณเป็นยังไงบ้าง
เอย ตอบเขาไปว่า
คงคงตอบว่างงๆแล้วก็แบบ เออก็งงๆอ่ะก็งงๆแบบ คนก็งงๆอ่ะฮะงงจริงๆอ่ะผมงงมากเลย
แต่ในความรู้สึกของเราณวันที่เราบอกว่าหลังจากผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วเราถึงเพิ่งรู้สึก เสียใจหรือเจ็บกับมันน่ะณตอนนั้นน่ะมีความคิดว่าอยากจะย้อนกลับไปไหม
ณตอนนั้นแหละครับไม่ไม่ไม่คิดจะอยากย้อนไป และณตอนนี้มองว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับชีวิตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สวยงามทั้งนั้นแหละผมแบบไม่ไม่ได้คิดจะกลับย้อนไป แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะไม่กลับย้อนไป ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
อืม
เพราะว่าผมปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติเลย ปล่อยให้ธรรมชาติสั่งสอนเราไปเรื่อยๆ แล้วมันจะมอบอะไรให้เราเราก็จะรับอันนั้น
อืม
สิ่งที่ผม ได้เรียนรู้ชีวิตมาหลังจากนี้ผมแค่จะต้องใช้ชีวิตให้ละเอียดมากขึ้น
อืม
อยู่กับชีวิตให้ละเอียดมากขึ้น ไม่ปล่อยให้ความคิดตัวเองไปเพ่นพ่านไปมั่วซั่วที่ไหน จะต้องมีสติพยายามพยายามมันไม่ใช่แบบว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ผมไม่ใช่คนเก่งผมแล้วผมคิดว่ามันไม่มีคนเก่งคนไหนที่พูดคำนี้ว่าจะทำและทำได้เลยไม่มีต้องฝึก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 ค่อยๆฝึกและดึงตัวเองกลับมาทุกครั้งให้ได้
อืม ค่ะค่ะมีอะไรอยากบอกกับน้องแกรนไหมคะเผื่อน้องแกรนดูอยู่
อืม
โอ้ ขอบคุณขอบคุณมากๆขอบคุณที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีขอบคุณที่เป็นสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ที่ ที่ให้ ที่ให้ให้เกียรติเรา ให้ทุกอย่างเราแล้วก็ขอบคุณทุกๆอย่างเลยอืมพูดได้แค่นี้จริงๆแต่มันก็คือคำตอบทุกๆอย่างขอบคุณที่ทำให้เป็นเด่นคุณทุกวันนี้เป็นเด่นคุณที่เอ่อ
อืม
ที่อยากจะเป็นคนดี
ตอนนี้พูดได้ไหมว่าเด่นคุณมีความรักครั้งใหม่แล้ว
ก็พอจะพูดได้แต่ก็ใช้คำว่าตอนนี้ผมพูดจริงๆนะครับไม่ได้ตอบแบบดาราอะไรเลยนะครับก็เป็นการเรียนรู้กันอยู่
อืม
เป็นการค่อนข้างที่จะเรียนรู้กัน
ค่ะ
อย่างละเอียด
หลังจากโสดมานานเท่าไหร่คะ
เออ
ปีหนึ่งครับ
จากความรักครั้งที่ผ่านๆมาค่ะ มันทำให้การเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ยากขึ้นไหมคะ หรือปล่อยทุกอย่างไปตามธรรมชาติ
ผมปล่อยทุกอย่างตามธรรมชาติครับ
แต่ก่อนเห็นบอกว่าเป็นคนที่ติดแฟน ตอนนี้ยังเป็นคนติดแฟนมากอยู่หรือเปล่าคะ
หรือแฟนติดเรามากกว่า
ผมว่าผมผมผมว่าผมว่าจริงๆแล้ว จริงๆแล้วเอกลักษณ์นี้มันยังคง
อ้าว เป็นเอกลักษณ์
มันยังคง
ของเรา
มัน มันยังคงเป็นแบบมันยังคงมีบางอย่างที่แบบเราเรายังความมีความเด็กตรงนี้อยู่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ได้เรียนรู้แล้ว ก็คือบางที ความรักในวัยเด็กเนี่ย มันจะเหมือน กระโดดบันจี้จัมป์มันจะเหมือนกระโดดร่ม
อืม
มันจะเหมือนอะไรที่ตื่นเต้นมันจะเหมือนผีเสื้อบินอยู่ในท้องที่ว่า
ค่ะค่ะ
แต่ความรักที่สมบูรณ์แบบไม่ใช่อย่างนั้นนะสิ ความรักที่สมบูรณ์แบบมันคือแบบความรู้สึกดีๆอยู่ด้วยกันปรับความเข้าใจกันค่อยๆทนุถนอมกันมันจะ ความรู้สึกที่ที่เสถียรที่สุดที่ผมเคยได้รู้มานะความรู้สึกที่เสถียรที่สุดคือ มันจะอยู่มากกว่ากลางๆนิดนึง
อืม
มันจะอยู่ดีกว่ากลางๆนิดนึงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆผมมันจะอยู่ประมาณนี้เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปบันจี้จัมป์
ค่ะ
เราไปมีความสุขมากๆวือๆวาวๆมากๆปั๊บ
ไปหวือหวา
แล้วถ้าสมมติเราไปเจอเราไปเจอความสุขใหม่ๆที่แบบมันน้อยกว่าเดิมเราก็จะไม่เกาะมันแล้วนะ
อา
เราจะเราจะหวังอันนี้นะ
ค่ะๆ
ทะเลาะกันเปล่าบางทีไปไม่ control ให้มันอยู่อย่างนี้ ยาวไปไม่ลงไม่กลับมาตรงกลางสิและทีนี้เวลาคุณเครียดกันสิไปล่ะมาละไม่กลับมาอีกดึงตัวเองไม่ขึ้นอะไรเงี้ยก็ถึงบอกแหละครับสุดท้ายแล้วมันก็ต้องอยู่ที่การจัดการของตัวเองทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเนี่ยมีความรู้สึกที่พอกลางๆที่สุด
อา อืม ค่ะ